นั้น 1.9 ตัว Z p e t e d นะครับ สีขาวมุกปี 2018 นะครับ เลขไมล์90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง เกียร์นุ่ม มีจอ navi เบาะไฟฟ้าคือทุกอย่างครบถ้วน เพราะว่าคันนี้คือ Z p e t e d นะ กระบะ 4 ประตูผ่อนแค่ 9,000 เท่านั้นนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ยาวนาน 2 ปีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ NSP Center Car นะครับ แล้ววันนี้จัดรถกระบะเข้ามาให้นะครับ กับเจ้าตัว ISUZU D-MAX นั้น 1.9 ตัว Z p e t e d นะครับ สีขาวมุกนะตัวรถเนี่ยได้ปี 2018 นะครับ เลขไมล์90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง รู้สึกจะ 97,000 กิโลนะครับ ใครได้คันนี้ผมบอกเลยคุ้มมาก เครื่องดีเกียร์ดีนะ เกียร์นุ่ม มีจอ navi เบาะไฟฟ้าคือทุกอย่างครบถ้วน เพราะว่าคันนี้คือ Z p e t e d นะ กระบะ 4 ประตูผ่อนแค่ 9,000 เท่านั้นนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ยาวนาน 2 ปีนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะตัวสูงนะครับ เป็นตัว Hi-Lander นะครับ โฉมปี 18 เนี่ยถึงปี 19 จะเป็นหน้านี้หมดเลยนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม daytime ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ พวกกระจังก็จะเป็นโครเมียม นะครับนะสองฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกันนะครับ แล้วดูคันนี้ครับ ชุดกันชนพี่ แนบสนิทเลยครับ แนบสนิทเลยเดิมๆพี่รถออกห้างมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับของคันนี้นะได้เป็นล้อ TE นะครับขอบ 18 นะครับตัวยางเนี่ยเป็นปี 2024 นะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพด้านล่างเป็นคายาบ้าหมดแล้วนะครับ เราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้ว นะครับ ตัวรถเนี่ยได้สีขาวมุกนะครับ4ประตูตัวแบบตัวสูงสวยจัดทรงมาพร้อมนะครับนะคันนี้น่าใช้งานจริงๆนะกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าเนาะแล้วก็ติดฟิล์มมีกันสาดมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวภายในนะครับ จะได้เป็นโทน เบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ หน้าจอ navi นะครับแอร์ออโต้นะเกียร์ออโต้คือครบถ้วนคันนี้มี cruise control ให้ด้วย มี cruise control ให้อีกนะครับ และที่นั่งแถว2นะครับ อย่างกว้างเลยสีเบาะก็สวยนะครับ กระบะ4ประตูคันนี้น่าใช้งานนะครับ ออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินได้เลย ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ จัดเต็มนะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับสำหรับตัวกระบะ4ประตูของเรานะครับ ตัวนี้คือเดิมๆพี่ นะไฟท้าย LED นะครับมีหลอดไส้นะครับ อันนี้โลโก้ Z p e t e นะครับ รุ่นนี้มันจะมีตัว Z แล้วก็ตัว Z p e t e นะครับ นะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะมีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านท้ายนะครับ ดูได้เลยเนี่ยมันจะมีเม็ดอาร์คแนวเย็บแนว robot อยู่คันนี้สวยเดิม คันนี้สวยเดิมนะครับเป็นกระบะ4ประตู ซึ่งต้องบอกว่าดูรถมีทรงนะ ดูดีมาก รถมีทรงนะครับ หล่อแบบสวยดูดีเลยนะครับ ได้กระบะตัวสูงนะครับ พร้อมประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 2 ปีเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมห้องเครื่องกันนะครับ ว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ นะคือจริงๆ เนื้อหอมมากเลยนะ เพราะว่าไมล์เนี่ยแค่ 90,000นะครับ ไมล์90,000 รถปี 18 ได้ 1.9 ตัว Z p e t e นะครับ เป็นตัวท็อปและเครื่องยนต์เนี่ยเป็น 1.9 นะครับ ตัว DDI Blue Power นะครับ สวยกริปนะพี่ดูนะครับ ตั้งแต่หัวน็อตนะครับ ไล่ลงมาตรงนี้ นะครับนะแล้วก็นี่น็อตคานหน้าเดิมสนิทเลย นะคานหน้าเดิม2ฝั่งเป็นเหมือนกัน นะครับแผ่นเพจเดิมครบนะครับสวยงาม นะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะผมบอกเลยว่าใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับกับเจ้าตัว ISUZU D-MAX นะครับ 1.9 นะครับเป็นตัว Z p e t เป็นตัวท็อปคันนี้นะครับราคาดีรถสวย4ประตูนะครับต้องที่นี่เลย SP Center Car ขงเบ้งสาขา 2 ของเรานั่นเองครับ